สวัสดีในวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ อันนี้ก็เป็น ตอน special นะคะ ตอนพิเศษที่จะพูดถึงเหตุการณ์เมื่อวานนี้วันที่ 19 กรกฎาคมที่เกิดจอฟ้า กันกว่าครึ่งค่อนโลกนะคะ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ ทำให้จอดับแล้วส่งผลกระทบถึง business ในวงกว้างนะคะ ทุกๆองค์กรที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นธนาคารสายการบิน หรือแม้แต่โรงพยาบาลนะคะ ก็ต้อง หยุดทำการเนื่องจากว่าระบบมันเป็นจอฟ้าค่ะ เกิดเขาก็สืบสวนว่าเอ๊ะสาเหตุมาจากอะไร ก็ปรากฏว่า เป็นบริษัทที่ให้ความปลอดภัยเนาะ คือดูแลด้านความปลอดภัยให้กับคอมพิวเตอร์ที่ใช้ระบบ Microsoft ทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าบริษัทของคุณใช้ Apple หรือใช้ Linux ก็จะไม่โดนกระทบนะคะ ซึ่งใครก็ตามที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Microsoft เนี่ย จะได้รับการดูแลด้านความปลอดภัย โดย CrowdStrike อันนี้ต้องบอกว่าตามบ้านเนี่ยเราจะไม่ได้รับผลกระทบ เพราะว่าเราไม่ได้มีข้อมูลมหาศาลที่จำเป็นที่จะต้องซื้อInternet Security เพราะเราไม่ได้ ห่วงว่าใครจะมาแบบอย่างมากเขาก็ได้แค่ข้อมูลของเรา แต่บริษัทเราเนี้ยเขามีฐานข้อมูลแบบ เป็นพันล้านเกี่ยวกับลูกค้าของเขา เพราะฉะนั้นมันจะต้องป้องกันทุกวันเนาะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า CrowdStrike อัปเดตซอฟต์แวร์จ้ะ อัปเดตยังไงไม่รู้เกิดข้อผิดพลาดว่า ทำให้ คอมพิวเตอร์ใดๆอ่ะที่จริงๆแล้วจะต้อง ไม่ได้รู้เรื่องว่าเขาอัปเดต เพราะว่าเขาก็อัปเดตกันทุกวันเนาะดูแลว่า Internet Security ของบริษัทคุณเนี่ยจะต้องอยู่รอดปลอดภัย แต่ปรากฏว่าเมื่อวานเนี้ย มีไฟล์ไฟล์หนึ่งที่ถูกอัปโหลดมาแล้วคอมพิวเตอร์ทั่วโลกเนี่ยอ่านไฟล์นี้ไม่ออก พออ่านไฟล์นี้ไม่ออกแล้วก็เลยทำให้คอมพิวเตอร์ค้างแข็งค่ะเพราะว่าเหมือนมันถูกเขียนเอาไว้นะคะว่าถ้าสมมุติว่ามีอะไรที่ไม่ปลอดภัย คอมพิวเตอร์จะต้อง shutdown แบบไม่สามารถทำงานต่อได้ อันนี้พี่อุ๋ยพูดแบบว่า อย่างคนที่ไม่รู้เรื่องไอทีที่สุดเลยเนาะเราพยายามจะใช้ภาษาที่ง่ายๆ แต่ถ้าสมมติว่า วิศวกรคอมพิวเตอร์ท่านใดนะคะ software engineer อยากจะเข้ามาแบบว่า เฮ้ย แก้ไขพี่อุ๋ยพูดผิดอะไรเงี้ย เชิญได้เลยนะคะ โอเค ซึ่งเมื่อวานก็เป็นแบบว่า in the history เลยนะคะ largest IT outage in history ก็คือว่า คอมเนี่ย จอดับไป เป็นวงกว้างที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ก็เลย <laughs> เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะคะ พี่อุ๋ยก็จะมีข้อความส่งมาจากมิตรรักแฟนเพลงว่า พี่อุ๋ยพี่อุ๋ยดูให้หน่อยสิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเราก็ต้อง เราก็ต้องสืบเสาะเนาะเพราะว่านี่คือหน้าที่ของเรานะคะ คือเมื่อวานเนี่ยต้องเล่าก่อนเนาะปกิณกะว่าแบบเราอะไม่สบายเราก็ได้ออกไปซื้อยาเนาะเสร็จที่ร้านยาก็บอกว่า จะจ่ายเป็นอะไรเพราะว่าโอนอะโอนไม่ได้ระบบเข้าธนาคารเนี่ยไม่ได้เลยคือตอนนั้นประมาณเที่ยง แล้วพี่ก็บอกมีเงินค่ะมีเงินสดคือปกติเป็นคนพกเงินสดไงคะก็เลยเมื่อวานน่ะทั้งกินข้าวแล้วก็ซื้อยาด้วยเงินสดแต่ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยกลายเป็น cash free กันไปแล้วอะเมื่อวานนี้ท่านก็อาจจะหิวข้าวกันได้นะคะ แล้วพอเรากลับบ้านมาเราก็แบบดูข่าวแล้วก็มีน้องที่ส่งข้อความมาบอกว่าเอ้ยพี่อุ๋ยดูให้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วแบบดิฉันก็แบบ <laughs> อยากจะดูให้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มันโพสต์คลิปดาวพุธไปแล้วเนาะซึ่งก็ดีเลยนะคะเพราะดาวพุธเนี่ยคือดาวสื่อสาร แล้วเราก็ได้รู้กันว่าดาวพุธเนี่ย เขาจะถอยหลังวันที่4สิงหาคมแล้วเมื่อวานมันยังไม่ถึงเมื่อวานมันยังไม่ถึงแล้วดาวพุธเธอจะรีบร้อนmess up ไปไหน ทีนี้พี่อุ๋ยก็เลยมาเปิดดูหลายๆชาร์ตเลยนะคะแล้วก็ ค้นพบ อะไรหลายๆอย่างอ่ะเข้าเรื่องเลยนะอย่างเมื่อวานเนี่ยตอนที่เกิดเหตุพี่อุ๋ยตั้งเอาไว้ตอนเที่ยงนะคะแต่จริงๆมันเกิดตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ น่าจะตั้งแต่เช้าแต่ตอนที่เรารู้ตัว ว่ามันใช้ไม่ได้อะคือตอนเที่ยงของวันศุกร์ ก็จะเป็นดาว พระจันทร์นะคะพระจันทร์อยู่ตรง midpoint ของ ดาวอาทิตย์กับ อังคารยูเรนัสซึ่งอังคารยูเรนัสอะจำได้ไหมเขาเป็น midpoint ที่ทำให้เกิดเรื่องราวของวันที่ทรัมป์โดนยิงเนาะที่ว่าทรัมป์ MC มาอยู่ตรงนี้ที่แปลว่าแบบ เรื่องฉับพลันเหตุการณ์ตกใจเนาะทีนี้ Sun กับ Moon สำคัญยังไง ตามหลักยูเรเนียนนะคะ Sun แปลว่า day Moon แปลว่า hour ก็คือในวันนี้เวลานี้ชั่วโมงนี้เกิดเหตุการณ์ที่ เป็นชั่วโมงที่คนน่ะจะเกิดอาการตื่นตกใจด้วยมีอะไรเหตุขัดข้องฉับพลันเนาะแล้วดาวพฤหัสที่เห็นเขาไม่ได้ทำอะไรกับใครจริงๆเขาส่ง45องศาไปยังดาวอาทิตย์นะคะจึงทำให้เหตุการณ์เนี่ยลุกลามเพราะว่าพฤหัสแปลว่า expand หรือว่าขยายอันนี้ดูแค่อันเดียวไม่พอใจค่ะเราไปดูต่อนะคะตามหลักยูเรเนียน ซึ่งเราก็จะตั้งค่าที่ดาวพุธเนาะซึ่งดาวพุธเขาเป็นดาวสื่อสารเวลาเกิดอะไรข้อผิดพลาดด้านสื่อสารนะมันคือดาวพุธมักจะมีการเข้ามาเกี่ยวข้องจริงพี่อุ๋ยหาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะพุธกับอะไรพุธฮาเดสพุธแอดเมตอดพุธเสาร์เราก็แบบ <coughs> ไม่เจอจนมาเช้าเนี้ยค่ะคือเราก็ไม่ยอมแพ้เนาะก็มาเจอค่ะว่า มันจะมีคำว่า Aries เนาะจุด Aries point จุดเมษเนี่ย ซึ่งมันอยู่ที่0องศาเมษนะคะเป็นจุดที่ เวลาเกิดอะไรทั่วโลกเนี่ยค่ะจุดนี้จะได้รับผลกระทบเสร็จแล้วจุดเมษ mid point ระหว่างจุดเมษกับ พุธมันจะแปลว่า news แปลว่าข่าวนะคะ หรือการพูดจากันโดยทั่วๆไป เสร็จ news เนี่ย ที่มาส่งผลกระทบกับ sun sun ซึ่งแปลว่าผู้ชายก็ได้นะคะ หรือว่าแปลว่าวัน กับดาวพฤหัส ซึ่งแปลว่า ความโชคดีการหรือการขยายตัว หรือแปลว่าคุณครู หรือแปลว่าศาสนา คือเวลาเราเอาคำแปลค่ะ เราก็จะต้องเอาคำแปลที่มันเจาะจงกับเหตุการณ์เนาะ เราคงจะไม่แบบว่าผู้ชายที่เป็นพระเรามาเกี่ยวอะไรกับตรงนี้ คือเราก็คงไม่ทำอย่างนั้นเนาะ ทีนี้พี่อุ๋ยก็หาอย่างที่พี่อุ๋ยบอกเนาะว่าจะดูไอตัววังกะเนี่ยค่ะ ให้มันใกล้กับ 0.00 ที่สุด ทีนี้คุณก็จะสังเกตว่าพี่อุ๋ยไฮไลท์สิ่งที่เป็น 0.02 กับ 0.04 ก็คือเป็น mid point ของ Mercury กับ Neptune ซึ่งในสมัยก่อนนะคะ สมัยที่ตำราถูกเขียนอะมันยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ เรา <laughs> มันจึงแปลว่า confusion แปลว่าการโกหก การหลอกลวง หรือการพูดแบบปิดๆ อะไรที่มันมองไม่เห็น ทีนี้ก็ต้องมาปรับประยุกต์ใช้ให้กับทันสมัยให้กับปัจจุบันนะเนาะ ซึ่งการสื่อสารแบบที่มองไม่เห็น เป็นไปได้ว่าเป็นการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตถูกไหม เป็นไปได้ว่าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีคลาวด์ เพราะว่าเนปจูนเองก็แปลว่าหมอกควันนะคะ ก็เพราะฉะนั้นจึงแปลว่าข้อมูลที่อยู่แบบเรามองไม่เห็นจับต้องไม่ได้อยู่บนคลาวด์แล้วที่สำคัญที่สุดคืออันนี้จริงๆ พี่อุ๋ยทำ midpoint นี้ไปแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วเดี๋ยวพี่แปะไว้ให้ข้างล่างเผื่อใครจะไปดูเสาแอดเมตอสค่ะ ใครจะไปคิดคะว่าเสาแอดเมตอสเขาจะมามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ เสาแปลว่าความทุกข์แอดเมตอสว่าอยู่กับที่ พอรวมตัวกันแล้วจะแปลว่าหยุดนิ่งอยู่กับที่อยู่เฉยๆทำอะไรไม่ได้ เป็นไงคะ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตที่หยุดอยู่กับที่ทำอะไรไม่ได้แล้วกระจายไปเป็นวงกว้างและได้กลายเป็นข่าว อันนี้พี่อุ๋ยไม่ได้แบบแปลให้มันดึงให้มันเข้ากับเรื่องนะ แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ อ่ะทุกท่านเห็นว่าอย่างไร เห็นว่ามันเป็นการแปลที่แบบดึงไปหรือเปล่า <laughs> พยายามหรือเปล่า แต่ว่ามันก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ อันนี้ยังไม่ใช่จุดที่เดียวนะคะ ยังมีอีกค่ะ อ่ะโอเค พอดาวพุธนะพี่บอกว่าดาวพุธถอยหลังใช่ปะปกติอ่ะมันจะมีอาการแบบว่าทำให้การสื่อสารขัดข้อง ทุกอย่างผิดพลาด พลาดไปหมด แล้ววันเมื่อวานเนี้ย19 กรกฎาคมมันยังไม่ใช่เด้อ มันยังไม่ใช่ 4 August แล้วคุณดาวพุธเธอจะรีบเหวี่ยงไปไหน คืออย่างนี้ค่ะ มันอยู่ในช่วงที่เรียกว่า pre shadow shadow ที่แปลว่าเงา แล้วก็พอมี pre ต้องมี post ถูกไหม pre แปลว่าก่อน post แปลว่าหลัง แปลว่าการเกิด retrograde ทีหนึ่งเนี่ย จะต้องมีระยะเวลาที่คุณดาวพุธนะคะ เขาอยู่ในองศาที่แบบว่าชะงักงัน โอเค ทีนี้ นี่สมมติว่าสีเส้นสีม่วงนี่คือดาวพุธที่กำลังเดินมาเนาะดาวพุธเดินมาเดินมาแล้วพอเขาอยู่ที่องศา23 21ขอโทษ21เนี่ยเขาจะเริ่มเข้าโหมด Shadow แล้วเนื่องจากอะไรพอเขาเข้าถึงวันที่เขาต้องถอยหลังจริงๆซึ่งเป็นระยะที่เขาอยู่ใกล้โลกที่สุดถูกปะ เขาก็จะถอยหลังจาก4 4กันนะคะ4 3 2 1 29 28 27 26 25 24 23 22 21นี่เป็นไงพี่อุ๋ยทำตัวเป็นดาวพุธเสร็จพอเขาเดินตรงใหม่เขาก็จะไปยังไงคะ21 22 23 24 25 26 27 28 29 30แล้วก็1 2 3 4พ้นหลุดพ้นจริงๆอ่ะคือตรงสีม่วงที่แบบออกไปเลยโอเคเพราะฉะนั้น จริงๆแล้ว2สัปดาห์ก่อนและหลัง Mercury Retrograde อะค่ะ ก็เป็นช่วงที่ควรระวังด้วยนะคะ Pre Shadow กับ Post Shadow บอกวันที่เลยนะคะก็คือตรงนี้เขาพูดว่าตรงนี้นะ16 July ไปจนถึง 11 September รวม 3 โหมดนะคะก็คือ Pre Shadow Retrograde แล้วก็ Post Shadow Retrograde แปลว่าในช่วงเนี้ยจริงๆแล้วถ้ามันจะเกิดความโกลาหล ด้านการ สื่อสาร การส่งของการทำอะไรผิดผิดข้อมูลผิดเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่ถูกต้องแล้วที่เขา จะต้องเกิดเนาะ ทีนี้เราจะไปดูในแต่ละดาวเลยนะว่าเขาอยู่ที่องศาใดกันบ้างเพราะว่าหนึ่งคือเรารู้แล้วล่ะโอเค ใน news เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการหยุดนิ่งเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนาะเฉพาะ Microsoft นะคะต้องบอกก่อน กับ2ในชั่วโมงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีความโกลาหลเกิดขึ้นเนื่องมาจากยูเรนัสกับอังคารที่ทำความเดือดร้อนให้กับมวลมนุษย์ ต่อ Pre Shadow เสร็จเกิดอะไรขึ้นอีกคะก็คือว่า Mercury ค่ะเขาไม่คุยกันดีๆกับดาวเสาร์ค่ะ ทำไมถึงบอกว่าไม่คุยกันดีๆคือดาวเสาร์เนี่ยเวลามันเกิดอะไรขึ้นอะ <laughs> แบบ sad ๆอะเราต้องดูดาวเสาร์กันเลย นี่พี่ดาวเสาร์เขาอยู่ที่19องศาราศีPisces เนอะแล้วกำลังถอยหลังอยู่แต่ว่าดาวพุธเนี่ยอยู่ที่23องศาราศีสิงห์ เขาทำไมกันคะสิงห์กับมีนเขา150กันคือเขาเคืองกันเขาตะขิดตะขวงใจกันคือเมื่อวานเนี่ยดาวพุธคือเธอแบบ ฉันทะเลาะกับชาวบ้านไปทั่วนะคะนอกจากนี้ค่ะ ดูที่องศานะคะ องศาของดาวอังคารอยู่ที่28ยูเรนัสอยู่ที่26เนาะก็แปลว่า midpoint ของมันคือ27 27 ทอรัสเนี่ยเขาทำไมกับดาวจันทร์คะในช่วงที่เกิดเหตุเขา150องศากับดาวจันทร์นี่ตรงนี้เห็นไหมปึง ก็จึงทำให้เนี่ยแหละค่ะโกลาหลโกลาหลยังไม่จบแค่นี้ คือมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า critical degree อยู่ 2 จุดนะคะ คือเมื่อวานเนี่ยค่ะ ดาวพลูโตเพิ่งจะถอยหลังเข้าที่0องศา เห็นไหมคะ0องศาคือ critical degree ส่วนเนปจูนซึ่งเป็นต้นเหตุของความโกลาหลฉับไม่ใช่ฉับพลันค่ะ ความสับสนวุ่นวายนะคะ คืออยู่ที่29อยู่แล้วตั้งนานแล้ว เขาจะอยู่อย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ จึงเนปจูนที่อยู่ที่ critical degree อะค่ะ critical degree แปลว่า degree ที่มัน น่าเป็นห่วงเนาะค่อนข้างจะ เดี๋ยวนะ critical มันแปลว่าอะไรนะ แบบ ร้ายแรงรุนแรง <laughs> เดี๋ยวใครมีคำภาษาไทยดีๆ พิมพ์ให้หน่อยนะ คือเป็นสำคัญสำคัญแล้วก็จะมี0 29 แล้วก็ 15 ทีนี้ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นองศาปลายๆกันทั้งนั้นเลยเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลูโตที่มันเกี่ยวกับว่า เข้าไป อยู่ที่0องศา แปลว่าเขากำลังจะออกจาก กำลังจะถอยหลังกลับเข้าไปที่มกรใหม่ที่29โอเคไหม เพราะว่า พลูโตเดินถอยหลังอยู่ 1 แล้วก็ 0 แล้วต่อไปก็จะเป็น 29 แปลว่าตอนนี้0คือ critical degree ของ Aquarius Aquarius เป็นราศีแห่งมวลชน เป็นราศีแห่งการละลายสิ่งที่เป็น building เป็น foundation ถ้าสมมติว่าคุณนึกดิว่าแบบ คน คนทั้งโลก ต้องมานั่งพึ่ง Microsoft ของอเมริกา แถมยังต้องพึ่ง การ Cyber Security ของอเมริกาอีกเช่นกัน แล้วถ้าสอง บริษัทเนี่ย Microsoft กับCrowdStrike เนี่ย เขาจับมือกัน แล้วเขา ก่อความเดือดร้อนให้ทั้งโลกเนี่ย คุณคิดว่ามันจะโกลาหลแค่ไหน คือเมื่อวานก็เป็นตัวอย่างนะ แล้วถ้าสมมติคุณเป็นบริษัทที่ใช้ Microsoft อยู่อะ คือโอเค เวลาบริษัทมันต้องซื้อคอมพิวเตอร์เยอะๆเนาะ ซื้อทีเป็นหมื่นเป็นแสนเครื่อง มันก็ต้องได้อันที่มันคุ้มค่ากับราคาที่เขาจ่าย เขาคงไม่ซื้อ MacBook ถูกไหมคะ ซึ่งถามว่า MacBook อะ ไม่โดนกระทบเรื่องพวกนี้เลย เนื่องจากว่า MacBook ตัว Apple เองอะเขาจะไม่ทำอะไรแบบนี้ คือเขาจะไม่เอาบุคคลที่ 3 เข้ามาเป็น เงื่อนไขในการทำให้คอมพิวเตอร์ของเขาเนี่ย โดนless secure นะคะ คือมีความสามารถในการแบบอยู่ดีก็ดับโดยที่ผู้ใช้คืออะไรวะ คือแบบ <laughs> กำลังทำงานอยู่กำลังเช็คอินอยู่หรือกำลังโอนเงินอยู่เงี้ยค่ะ ไม่ทราบเมื่อวานใครโดนบ้างแบบว่าโอนเงินเสร็จปุ๊บจอดับ แล้วก็คือเงินหายไปไหนหรอ ซึ่ง โรงพยาบาลอย่างเงี้ยคนแบบ หมอกำลังต้องเข้าเวรเนาะเสร็จเอ้าเวรหายไปหมดเลยหมอคนไข้ข้อมูลหายหมดเข้าข้อมูลไม่ได้คนไข้ก็ต้องรอ คือตรวจไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่าข้อมูลไม่อยู่บนหน้าที่หน้าจอของหมอ อย่างเงี้ยมันจะทำให้ความ critical เนี่ยค่ะความแบบ น่าห่วงคือเหมือนกับ <laughs> คนทั่วโลกก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ย จริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ในความปลอดภัยมันไม่ได้อยู่ในมือเราเลยหรือผู้ใช้เองก็ตามนะคะ มันไม่ได้ปลอดภัยเลยเนาะ ซึ่งมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของ การตระหนักอะไรบางอย่างได้ ว่า เฮ้ยเราจะปล่อยให้เขาดูแลระบบความปลอดภัยของเราอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรอหรือยังไงหรือเราจะมีแนวทางการแก้ไขอะไรอีกไหมนะคะ ทีนี้เมื่อกี้พี่บอกแล้วเนาะว่าวันที่เกิดเหตุคือดาวพุธอยู่ที่23องศาราศีสิงห์ยังอยู่ในช่วง Shadow และก็ยังไงงอนกันกับดาวเสาร์เสร็จไม่พอใจกันกับดาวยูเรนัสเนปจูนก็มากระหน่ำซ้ำเติมนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกปะ ก็คือเขานางก็จะเดินถอยหลังไปเรื่อยๆ เอาใหม่นางจะเดินถอยหลังนะเริ่ม retrograde จริงๆอะค่ะตอนอยู่ที่ราศีกันแล้ว ก็คือ4องศาราศีกันถอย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 แล้วก็จะกลับมาที่องศา23ใหม่นะคะวันที่3กันยายน นี่ ซึ่ง วันนี้ค่ะท้องฟ้าก็จะไม่เหมือนกับวันที่19แล้วถูกไหม ดูดิดาวเสาร์ก็ไปที่16แล้วตัวยูเรนัส ก็ไปที่27แล้วอะไรเงี้ยก็คือเหมือนดาวอ่ะมันเดินหน้าไปเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะว่าเหตุการณ์แบบเดิมมันจะเกิดขึ้นอีกถ้าเกิดขึ้นอีก <laughs> พี่ว่า CrowdStrike ก็ไม่ควรจะคิดจะทำอะไรแล้วล่ะคือถ้ามันเป็นความผิดพลาดต้องบอกก่อนเนาะเป็น human error ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น แล้วก็มันเกิดขึ้นได้ยังไงคงจะมี คืออย่างที่พี่เคยเล่าไปในคลิปหนึ่งอะ มัน คือ <laughs> อาจจะเอาคนที่ไม่เชี่ยวชาญหรือคนที่แบบ ไม่เก่งมาปรับปรุงระบบมาแบบอัปเดตซอฟต์แวร์โดยที่ ดูไม่ครบ มันมีตัว โค้ดบางโค้ดที่แบบเฮ้ยลืมดูอะไรเงี้ยลืมดูเสร็จคนแสนล้านคนทั่วโลกก็โดนผลกระทบไปด้วย จะออกจาก period ที่มันน่าห่วงจริงๆนะคะ ดาวพุธเนี่ย คือศุกร์ที่13กันยายน โอเคอย่างน้อยเนาะชีวิตเรายังต้องมีความหวังศุกร์ที่13กันยายนมันจะเป็นวันที่คุณ หายใจหายคอโล่งละ สำหรับเรื่องดาวพุธเท่านั้นนะ <laughs> สำหรับเรื่องที่ เกี่ยวกับการสื่อสารนะคะ เพราะฉะนั้น hold on ไว้ก่อน hold แบบใครจะไปเดินทางท่องเที่ยว ใครจะส่ง พัสดุ เอาแบบง่ายๆเลยนะ แค่ส่งพัสดุเนี่ย มันก็สามารถ ไปช้าหรือมีข้อผิดพลาดได้นะคะ รอหลังวันที่ 12 ไป อ่ะทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ คือจริงๆวันนี้วันอาสาฬหะถูกปะพรุ่งนี้วันเข้าพรรษา แต่พระจันทร์จะเต็มดวงเป๊ะๆเลยนะคะ คือตอน 6 โมงเย็น 21 July ก็หวังว่าทุกท่านแบบจะไป วัดไปเวียนเทียนไปทำบุญอะไรกันนะคะ ทีนี้เรามาดูท้องฟ้าในวันอาทิตย์ดีกว่า ก็คือ 29 ความ critical ดูความ critical ของ full moon ครั้งนี้สิคะ 29 คือแบบสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วจ้า bye bye จ้า แล้วอยู่กับใคร อยู่ข้างพลูโต พระจันทร์อยู่ข้างพลูโต อยู่ที่องศา critical คุณขา ราศีมกรคือบ้านไหนของคุณ เรื่องนั้น จะมี เรื่องที่คุณน่ะจะตัดสินใจแล้วแบบเป็นครั้งสุดท้าย เราจะได้คำตอบ เราจะรู้ละว่า คำตอบมันคืออะไร นี่แหละ นี่แหละเรื่องนี้ เรื่องนี้คือจบแบบนี้ คือฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะไม่มีทางเปลี่ยนใจอีก เข้าใจไหมไม่ว่า กรกฎ เอ้ยมกรเนี่ยจะเป็นบ้านไหน อย่างของพี่อยู่บ้าน7เนาะ อย่างของชาวลัคนามกรเขาก็จะเป็นบ้าน1คุณ ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ เอาอันนี้ตามโฮไซนะคะ คือถึงแม้ว่าจะอยู่ข้างพลูโตเนี่ย แต่ว่าพลูโตเขาไม่ได้ คือเขาแค่จะเพิ่มความเข้มข้นของการตัดสินใจครั้งนี้เนาะ ส่วนดาวอื่นๆนะคะ อย่างเนปจูนเนี่ยก็ส่ง 60 องศา ดาวอังคารซึ่งเข้าไปอยู่ในราศีมิถุนแล้วเย่เย่ก็อยู่ที่0องศา critical อีกแล้วนะคะ critical degree กันแบบเป็นมวลรวม คือพรุ่งนี้ <laughs> ก็อาจจะมีความ คือจริงๆมันต้องเป็นวันโรแมนติกเนาะ ใครจะชวน ใครไป เวียนเทียน ก็อาจจะ ขอใครเป็นแฟนหรืออะไรยังไงก็ ขอให้สมหวังแล้วกันนะคะ พี่หวีรู้สึกว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดี แล้วก็เป็นวันที่เป็น final decision ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยมีใครทะเลาะกันยกเว้น คุณดาวพุธ <laughs> กับคุณดาวยูเรนัสค่ะ ถ้าพรุ่งนี้จะมีการ อยู่ดีก็แบบดำริอะไรได้ ดำริอะไรได้แวบอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็ให้ฟังเสียง ของหัวใจเอาไว้นะคะ เอ้ย เป็นไงล่ะ แวบเข้ามา ก็วันนี้นะคะ <laughs> พี่อุ๋ยขอจบ special วันนักขัตฤกษ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะดูท้องฟ้าเป็น ได้ดียิ่งขึ้น แล้ววันจันทร์พี่อุ๋ยขออนุญาตหยุดนะคะ เพราะว่าวันนี้จะไปแทนคลิปวันจันทร์ พี่อุ๋ยก็อยากจะพักบ้างอะไรบ้าง วันนี้ขอให้ทุกท่านมีวันอาสาฬหะและวันเข้าพรรษาที่แจ่มใสนะคะ อย่าได้ มีโรคภัยไข้เจ็บหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ เข้าวัดทำบุญ แล้วก็มาพบกับพี่อุ๋ยใหม่วันพุธนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ